ตัวนี้นะคะจะเป็นสายคันเร่งของ Honda Accord นะคะ Honda Accord เกียร์ธรรมดาปี 88 ถึง 86 นะคะ ตัวล็อกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะวัดให้นะคะว่าระหว่างนะคะสลิงนะคะสองฝั่งนี้นะคะยาวเท่าไหร่นะคะ ยาวนะคะจากสลิงฝั่งนี้นะคะมาถึงฝั่งนี้นะคะ167 เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดจากตัวล็อกนะคะ ตัวล็อกตัวนี้มาถึงปลายน็อตตัวนี้นะคะปลายเกลียวเลยนะคะ146 เซนนะคะ จากปลายเกลียวตรงนี้นะคะมาจนกระทั่งถึงปลายตัวล็อกตัวนี้นะคะตรงนี้นะคะ โอเค ก็ตัวนี้เราจะขายอยู่ที่200 บาทนะคะ